โอ้ โอ้ เที่ยวเมืองโคราชดาดาดของดีเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดี และนาพี่น้องนา ไม่มีใครเหมือน เป็นฝีมือของคนไทยไปชมได้บ้านด่านเกียนเห็นคนก็มากก็ไม่จะใครไปว่าใครมา
ตรงนี้เป็นชุมชนเก่าแก่ ลุ่มแม่น้ำมูลเมืองท่าด่านของโคราชเรียกว่าด่านกระโทก แล้วก็เคยเป็นที่พักกองคาราวานเกวียนสินค้าที่ขึ้นล่องระหว่างโคราชเขมรชาวบ้านจึงได้เรียกขานกันมาว่าด่านเกวียน
อ๋อเป็นด่านเกวียนหมู่บ้านท่องเที่ยวด่านเกวียน
ค่ะ เป็นชุมชนคนปั้นดินแห่งลุ่มแม่น้ำมูลค่ะเพื่อนๆ
อย่างแน่นอน
ก็ตรงนี้ก็เป็นเหมือนตัวโชว์เนาะประวัติความเป็นมา
ให้คอยฟัง วันดี ก่อนป้าคนด่านเกียนนี่ปัญญา
ปาค่ะเดี๋ยวเราไปดู
ฝีมือเขา
เอาหันหน้า
ไม่ดิฉันงงว่าคุณชี้อะไร
เอามันเป็นท่าถ่ายรูป
แบบ นั่งหลับ ใช่ไหม นางก็เดินทางมาตั้งไกลเนาะ
ตอนนี้เราพาเพื่อนๆเข้ามาในหมู่บ้านด่านเกวียนนะครับ ยินดีต้อนรับ ตรงนี้น่าเก็บภาพนะตรงนี้
แต่ว่าไม่มีคนปั้นเนาะ เมียนสิงทะเลอ๋อนี่ไงที่คุณลุงคนนั้นบอกบ้านยายเมียนอะไร
สวยงามยินดีต้อนรับ
จะให้จอดตรงไหนบอกด้วยพี่พันธุ์ จอดเหรอ
ตอนนี้เราพาเพื่อนๆมาถึงที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่บ้านด่านเกวียนเดี๋ยวเรา หาทางเข้าไปชมนะครับฝั่งนู้นน่าจะมี
กำลังปั้นใช่ไหม
ครับ เชฟก้อยบอกฝั่งนู้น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  อ่ะ
เปิดแล้วเหรอ
ตรงนี้เปิดแล้ว
ชอบอันนี้ เนี่ย มันก็เหมือนกันนี่ว่ะ ตอนนี้เรา
ที่นี่นอกจากจะมีงานดินเผาเนาะ
ก็ยังมีงานปูน
ก็จะมีงานปูนปั้นนะครับ
ซีเมนต์
เดี๋ยวนี้พาเพื่อนๆมาชมงานปูนปั้น ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตเก็บภาพหน่อยนะคะ อันนี้งานปูนซีเมนต์เนาะ
อันนี้
ครับ
เป็นเขาเรียกอะไรแกะสลักหรือยังไงคะ
ปั้นปูนสดครับ
ปั้นปูนสด
ปั้นปูนสดอ๋อค่ะ อันนี้เราทำตามออเดอร์หรือยังไงคะ
ครับทำตามออเดอร์
อ๋อค่ะ ท้าวเวสสุวรรณไหมคะอันนี้
ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ตอนนี้กำลังปั้นปูนสดท้าวเวสสุวรรณเนาะ
ค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเสร็จคิดว่า
ใจตรงกันก็จะ
ประมาณ1 เดือน
อ๋อเดือนหนึ่งเพราะว่ารายละเอียดเยอะเนาะ
1 เดือน
มีแบบ1 เดือนนี้คือทำคนเดียวเหรอคะ โอ้ แล้วเวลาไปส่งลูกค้ามารับเองหรือว่าเราไปส่งคะ
ก็ มีรถไปส่งครับ
อ๋อค่ะค่ะ อย่างองค์นี้นี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่แน่ใจเหมือนครับบางทีก็
เป็นฝ่ายปั้นอย่างเดียวไม่ใช่ฝ่ายขาย
ครับ
ค่ะ อ๋อ ก็ค่อยทำไปเนาะ องค์ท้าวเวสสุวรรณงั้นเดี๋ยวไปขอเก็บภาพตรงที่เขาปั้นดินเผาตรงไหนเนาะ
ฝั่งนู้น
ข้างในนี้เนาะเดินเข้าไปขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ โอ้มีแบบเดินทั้งวันไม่ครบเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
ถนนก็เยอะ
เป็นหมู่บ้านใหญ่มากแต่เป็นหมู่บ้านที่ร่มรื่นน่าอยู่ค่ะเพื่อนๆ
ร่มรื่น คนในชุมชนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับเพื่อนๆน่ารักคนไทยเรานะครับ พามาชมเครื่องปั้นดินเผานะครับ โอ้สวยงามมากๆครับ เยอะแยะเลยนะครับ
สวยเนาะ เปลือกหอย งานแบบใหญ่ๆอลังอลัง ตรงไหนเนาะ ตรงนั้นไม่ใช่
เราก็เดินไปเรื่อยๆใน ชุมชนของด่านเกวียนนะครับ จะมีงานปั้นแทบทุกหลังเลยเนาะ
ใช่สมกับเป็นหมู่บ้านด่านเกวียนจริง
เป็นงานฝีมือทั้งเครื่องปั้นดินเผาและ ก็งานปั้นปูนสด
ๆใช่ค่ะ
ครับ เพื่อนๆที่ชอบแบบ
นี่ไงนี่ไง
นี่ฮะเรามาถึงแล้วนะครับตรงนี้จะเป็น งานปั้นดินนะครับ
อันนี้นวดดิน ขออนุญาตถ่ายคลิปลง YouTube หน่อยนะคะ อันนี้เป็นนวดดินใช่ไหมคะนวดดินขาย ใช่ไหนสั่งเขาทำ
อืม
แล้วก็อ๋อแล้วก็ปั้นด้วยอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่นี่กำลังปั้น
เตรียมเป็นคนเตรียมดิน
อันนี้เตรียมดินเนาะเรียกว่าขั้นตอนเตรียมดิน
เตรียมดินนวดดินอันนี้เป็นช่าง
ค่ะเนี่ยขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นโอ่ง
อันนี้เขาเรียกขั้นตอนอะไรคะ
ใส่หูครับ
ใส่หู
โอ้ใส่หู
โอ้ ใบหนึ่งนี้ใช้เวลากี่วันคะ
สามครับ
3 วันต่อหนึ่งใบ
ใบหนึ่ง 3 วันโอ้
แล้วต้องลงสีอะไรไหมคะหรือ
ก็แล้วแต่ลูกค้าครับ
อ๋อแล้วแต่ออเดอร์ค่ะค่ะ
ครับ
อย่างใบขนาดนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ที่700ครับ
อ๋อ 700
700อ๋อค่ะ
ใช่
ใช้เวลา 3วันเลยนะคะเพื่อน
700ใช้เวลา3 วันเลยนะครับอืม
คือมันต้องทำสามขั้นตอนนะครับ
ๆค่ะ
ทำฐานก่อนแล้วก็ต่อตัวแล้วก็มาต่อคอ
โอ้ค่ะ แต่ทำคนเดียว
ครับ
ค่ะ ใบละ700พวกหน้าร้านนี้ก็ขายอยู่ใช่ไหมคะ ขายไหมคะหรืองานมีเจ้าของแล้ว
มีอันนี้มีเจ้าของ
อ๋อมีเจ้าของเป็นงานที่
บางส่วนก็ยังไม่มี
โอ้ค่ะ
อืม
อย่างนี้ใบเท่าไหร่นะคะ
นะครับ
ใบ
แบบนี้ค่ะ
อ๋อ50 บาทครับ
50 บาทค่ะแล้วถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยล่ะคะ
นี่80ครับ
80นะคะ ตรงๆ อันนี้80 บาทค่ะเพื่อนๆที่ด่านเกวียนอันนี้50 บาท ใบใหญ่
อืมใบใหญ่1,200
อันนี้700 700
700
ปากปูบัวสวย
แต่บอล
อ๋อบอล ใช่ใช่ ปั้นตามออเดอร์เหรอคะ หรือว่า
อ่า
ปั้นส่ง
ตาม ตามที่
อ๋อตามจินตนาการเรา
อ๋อตามจินตนาการ
เพื่อที่จะออกมาเป็นอย่างนี้
ใช
อันนี้คือหนุ่มสาวเขาสั่งคนแก่มา
่
อ๋ออันนี้งานสั่งเป็นคนแก่ อย่างนี้ใช้เวลากี่วันคะ
อืม
อันนี้แต่งหน้าไว้ แต่งประมาณชั่วโมงนึง
ชั่วโมงหนึ่งอ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ ตั้งแต่เริ่มปั้นเตรียมดินขึ้นมาชั่วโมงหนึ่งเลยค่ะ
ต้องมีคน
คนเตรียมต่างหากแต่อันนี้เป็นแต่งหน้า
อ๋อเตรียมไว้ให้อืมเป็นแต่งหน้าอืมครับ
ค่ะอืม
ถ้าเสร็จนี้ตัวหนึ่งเท่าไหร่ อันละเท่าไหร่ประมาณ50 บาท
50 บาทอ๋อค่ะยังไม่ลงสียังไม่อะไรหรือลง
หมายถึง
ยังไม่ลงแค่
อ๋ออ๋อดิบๆเปล่าๆแบบนี้อ๋อ
เป็นตัวเปล่าตัวเปล่า ตัวเปล่า
ส่งให้เถ้าแก่เขาเอาไปเผาเอง
โอ
อ๋อต้องไป้เผาเอง
อันนี้ยังไม่ได้เผา
ยังไม่ได้
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าเปลือยๆเริ่มต้นนี่ก็คือ50บาทครับ
อืมค่ะ วันหนึ่งเนี่ยทำได้ประมาณกี่ตัว
กว่าจะเสร็จเนาะหลายขั้นตอน
กี่ตัวคะเนี่ยวันหนึ่ง
ถ้าคนแก่ประมาณ6 ตัวต่อวัน
อ๋อ6ตัวต่อวันนะคนแก่อืม
6 ตัวต่อวัน แต่ที่ราคาที่พูดเนี่ยหมายถึงว่าราคาปูนปั้นสด
ปั้นสดยังไม่ได้ผ่านขั้นตอน
ยังไม่ได้ไปเผายังไม่ได้ ขั้นตอนใส่สีนะครับเพื่อนๆ
ยัง ต้องเอาไปเผาไปลงสี
เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิด
ยังไม่ได้เผา
ยังไม่ได้เผา
อันนี้ขั้นตอนอะไรคะ
ขั้นตอนคือให้คนแก่ขึ้น
อ๋อขอน
อ๋อขอน
ขอนเป็นขอนนะคะเพื่อนๆให้ตุ๊กตามานั่งอีกทีหนึ่ง
ขอนนะไม่ใช่คานไม่ขึ้นคานไม่ได้นะ
อ๋อไม่
<laughs> ขอน
ขึ้นขอนค่ะ
ขึ้นขอนนะ
น้องควายน้องควายน่ารัก
เยอะมากเลยเนาะเพิ่งเคยมาครับ
อ๋อ อยู่ไหนคะ
อยู่ขอนแก่นครับพอดีมาธุระก็เลยผ่านมา
เรียน เท่าไหร่ลุง ลุงค่าเท่าไหร่
น้องควายเนี่ยค่ะ
ร้อย
อ๋อ
ต้องเอาตุ๊กตาขึ้นด้วย
อืม อ๋อมีตุ๊กตาขึ้นด้วยนั่งหลงควายด้วยอันนี้ก็เหมือน
อ๋อต้องมีตุ๊กตานั่งบนน้องควายอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวผมเปิด
เป็นสดๆก่อนเนาะ
ดูได้ครับนั่นน่ะพยาน
อืม
ไม่กล้าเปิดกลัวไปทำหัก <laughs> เดี๋ยวงานเข้า อ๋อ
อ๋อแบบนี้นะครับเป็นปูเป็นดินสดๆเลยนะครับ
ขี่หลังควาย ค่ะ
ต้องเอาไปเผาเอง เผาเองทำสีเองครับ
แล้วถ้าไม่เผา มันจะอยู่ได้ไหม
มันอยู่ได้ในบ้านได้อยู่ได้ครับแต่ว่า
ตากฝนตากอะไรไม่ได้
อ๋อต้องเอาไว้ในบ้าน
ถ้าโดนแดดมันละลายไหม
ยันแดดไม่ละลายแข็ง
ก็ค่อยๆ
แต่ว่าเวลาโดนน้ำฝน
แตก
อ๋
แต่
ต้องเผาก่อน
อ ต้องเผาก่อนเขาถึงจะทนทาน
ตอนนี้เราพาเพื่อนๆไปดูเตาเผานะครับ ไปดูว่า เจ้าของเตาเผาจะอยู่บ้านไหม
นู่นไงกำลังเผา
นะครับ เตาเผา
เผาด้วยฟืน เป็นแบบเดิมๆเลยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ขออนุญาตเก็บภาพหน่อยนะคะ
นี่เราพาเพื่อนๆมาดูเตาเผานะครับ
นี่คือขั้นตอนการเผาค่ะ
เนี่ยก็มีหลายเตา
ค่ะมีแต่เตาใหญ่นี่เตาเล็ก
เราไปยืนดูที่เทียบกับเตา ไปกุ้งไปยืนไปเทียบกับเตานะ
แล้วก็
ใกล้
อันนี้มีพัดลม เราจะกินแมวเผากันไหมคะ ไม่มีคนให้สัมภาษณ์แต่ว่านี่เขากำลังเผา ครับ
นู่นฝั่งนู้น อยู่นี่มีหลายเตาครับ เรามาชม
สวัสดีค่ะ อันนี้ปั้นเองด้วย ปั้นด้วยแล้วก็เผาด้วย
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
เผานี้ใช้เวลา นานไหมคะ
ถ้าจะเอาแบบ ช่วงเวลาเผาประมาณ5 วัน
5 วันเลยเหรอ โอ้
ใช่ครับ
โอ้
5 วันนี้คือต่อเนื่องไหม
แล้วก็ ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อไปเรื่อยๆเติมฟืนไป
แต่ว่ามันจะมาแรงจริงๆก็ประมาณ2 วันสุดท้ายนะครับ
อ๋อ
ที่เตาเล็กกำลังเผาอยู่
อืม
ค่ะ
อันนั้นคือเมื่อคืนนี้ก็อยู่ หมดคืนเลยครับ
อ๋อ
แล้วเราก็ต่ออีก1 วันคือวันนี้
ค่ะ ก็แสดงว่าต้องคอยเติมฟืนเรื่อยๆ
เติมเรื่อยๆครับจนกว่าอุณหภูมิจะได้
อ๋อ โอ้กว่าจะได้งานชิ้นหนึ่งเนาะ
ใช่
อืมแล้วอย่างเตาเล็กๆนี้ใส่ได้อย่างเจกันนี้ได้ประมาณกี่ใบคะ
ถ้าเล็กก็ประมาณสักใบ
ประมาณ100 กว่าใบอ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าส่วนมากเตาเล็กเราจะใส่เป็นพวกงานตุ๊กตา
อ๋อเตาเล็กงานตุ๊กตา
อืม
ส่วนเตาใหญ่นี่จะเป็นพวกงาน
ใช้งานจากการงานอู่งานที่งานชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่อ๋อ
ถ้าเตาเล็กมันไม่คุ้มนะครับ
ค่ะ
ค่าต้นทุน
โอ้ ค่ะ โอ
เออผ้มถามนิดนึง เห็นว่ามีทำเกือบหลายหลังมากที่ทำดินเผาแต่ว่าทุกบ้านไม่ใช่มีเตาใช่ไหมครับ
เครื่อง ใช่ครับ
ต้องบางทีก็มาขอ
มาเผาก่อนใช่
ใช้บริการที่นี่
เช่าเผานะครับ
อ๋อเช่าเผา
เช่าเผา
ใช่ใช่
คิดค่าเช่ายังไงคะ
ก็ถ้าเป็นใบใหญ่ก็ตกครั้งละ1,000นะครับ
อ๋อครั้งละ
อืมครั้งละพัน
อ๋อครั้งละพัน
ใส่ได้หลายหลายชิ้น
อ่า
ใน
นะครับ
การเผาครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่
ค่ะ
อ
แล้วอย่างเตาเล็กืนี้ครั้งหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ
ม
ก็500
500
เตาเล็ก 500 อืม
อื ม เพราะไม่ใช่ว่าทุกบ้านที่จะมีเตาเผาเนาะ
ใช่ใช่ก็เหมือนกับ
ใช่ครับเพราะว่า เตาเผาหนึ่งเตาต้นทุนมันสูงนะครับ
ครับ
ค่ะ
กว่าจะเราจะก่อแล้วก็มีค่าก่อค่าแรงงานมัน
อืม ครับ
ค่า
เช่านี้คือฟืนของผู้เช่าหรือฟืนของ
อ่าฟืนของเขาเองเลยครับ
อ๋อ
เราแค่เตาอย่างเดียว
แค่เตาอย่างเดียว
เตาอย่างเดียวอืม
ใช่
หาฟืนหาอะไรมาเองเพราะ
ใช่ครับ
ครับ
ว่ามันใช้เวลาตั้ง5 วันเนาะ
5 วันออกอีก2 วันก็1 อาทิตย์
โอ้กว่าจะออกมาเป็นชิ้นงาน
กว่าจะเสร็จ อืม
ขายให้พวกเราได้ซื้อกันนะ
ถ้ามารู้ขั้นตอนการทำเนาะหลายขั้นตอนมากก็ถือว่าไม่แพงนะ
อ่า ใช่ใช่
ไม่แพงครับเพื่อนๆมาอุดหนุนกันได้ที่
ด่านเกวียน
ชุมชนด่านเกวียนนะครับ วันนี้เราพามาชมขั้นตอนหลายๆขั้นตอนแล้วก็มารู้เรื่อง การเผาเนาะ
ใช่ค่ะ
การเผา ดินเผากัน ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ครับ
อืม
พี่ทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
20 กว่าปีแล้วครับ
20 โมโ
โอ้20 กว่าปี
เพราะสมัย
อ
ก่อนพ่อก็ทำครกนะครับก่อนรุ่นก็ทำต่อมาจากรุ่นพ่ออีก
อ๋อ
อืมทำครกทำกระถางเนาะ
อ๋อ
ใช่ครับสมัยแต่ก่อนทำครกทำโอ่งทำกระถางดินน้ำข้าว
อ๋อ อ๋อ
พวกไอ้ไหทอง
ก็สืบทอดธุรกิจครอบครัวมาเรื่อย
ใช่ใช่ครับ อันนั้น
เดี๋ยวผมอ้อมไปทางนู้น
ไปทางนู้นใช่ไหมคะ
ขั้นตอนการอุดไฟนะครับเนี่ย
ร้อนเลย ค่ะ
อ๋อ
นะครับเราเริ่ม
อุดรูเดียวนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับรูเดียว
แต่ไปออกทางนู้นเนาะ
อ๋อ
ปล่องครับใช้เวลาอุด
อ๋อ
อืม
ไฟประมาณ 12 เล็กมากครับ
อันนี้เป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่
เล็ก
ขนาดเล็กมาก
ถือว่าเล็กแล้วครับขนาดนุ่นกลาง
ใช้เวลาอุดเท่าไหร่นะเมื่อกี้พี่บอก
ตอนนี้12ชั่วโมงครับ
12 ชั่วโมงค่ะเพื่อน
แล้วก็ เราจะพอได้ที่ชิ้นงานมันแดงนะครับแดงแล้วข้างในเราก็จะใช้เป็นฟืนยาวนะครับเรียกฟืนปล่อง
ๆค่ะ
ใส่ประมาณ6ชั่วโมง
เพราะว่าเราใช้ดินล้วนๆมีเหล็กไหมคะ
อืม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเหล็ก
ไม่มี
เป็นก้อนอิฐธรรมดานะครับเป็นสี่เหลี่ยม้คางหมู
เลย โอ อ๋อ
เราก็จะก่อตามแต่ก็จะมีช่างก่ออีกทีแต่ตรงนี้ก็หายาก
ค่ะ อืม
อืม
แล้วตอนนั้นกุ้งเห็นข่าวว่ามีน้ำท่วม
ใช่ครับ
เข้ามาถึงนี่ไหมคะ
ถึงครับมันซึมถึงครับ
โอ้เหรอ อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าเนี่ยเขาเรียกเรือนไฟเนี่ยมันจะเปียกชุ่มน้ำ
อ๋อ อ๋อ
ครับชุ่มน้ำเสียครับเผาไม่ได้
เสียหายเลยสิช่วงนั้น โอ้นั่นเด็กเพราะว่ากุ้งเห็นข่าวว่าบ้านด่านเกวียนน้ำท่วม
เนี่ยเราต้อง ใช่
ค่ะค่ะ
ถึงมันท่วมไม่ถึงด้านบนแต่ว่าน้ำน่ะมันซึม
มันซึมข้างล่างแล้วเราต้องใช้ความร้อนเนาะ
ชื้น ใช่ครับ
อืมอืม
เราก็ต้องก่อนจะเผาเราก็ต้องสุมก่อน เอาอุณหภูมิด้านนอกสุมให้ความชื้นมันหายก่อนเรายังจะลงได้
อ๋อ หายอืมอืม
แล้วก็ต้องรีบลงเพราะว่าเดี๋ยวมันก็
อ๋
อ
แต่ว่า
ื
อ
6 ชั่วโมงก็ขึ้นอยู่กับ
ม
ช่างเผาดูทีนึงว่ามันพอหรือยัง
ค่ะ
ถ้ายังไม่พอเราก็เพิ่มเติมได้นะครับเราจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
5-6 ชั่วโมงเราจะไปดูครั้งหนึ่ง
โอ้ยอย่างนี้กลางค่ำกลางคืนก็ต้องลุกมาดูเตาเผาตลอด
ถ้าตอนนี้คือนอนไม่ได้แล้วครับ
อ๋อเหรอ้
โอ
ตั้งแต่6 โมงเย็นเมื่อวานนี้คือไม่นอนแล้วไม่ค่อยได้นอนแล้ว
อ๋อ
ครับอืม
เช้ามาเราก็อุดแบบนี้นะครับเราจะใส่ฟืน
ไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะ
อ๋ออ๋อ
ใส่ฟืนเต็มปากเตาเลย
อ๋อค่ะ
ครับตั้งแต่ประมาณสัก6 โมงเช้า6 โมงเย็นเราก็จะทิ้งนะครับ
ค่ะ
ใช้เป็นฟืนยาวฟืนปล่องที่บอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทิ้งไปประมาณ
ครับ
5-6 ชั่วโมง
ค่ะ
จนกว่าไฟเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีนะครับไฟ
อืม
อืม
ที่ขึ้นทางปล่อง
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็อยู่ความชำนาญของช่างที่ประสบการณ์แต่ละคน
อ๋อ
ครับช่างเผาเพราะว่าเราไม่มีมิเตอร์วัด
อ๋ออ๋อ
เราต้องใช้สายตาเองนะครับ
ค่ะ
ในการวัด
ใช้แบบประสบการณ์ล้วน
อืมประสบการณ์ล้วนๆเลย
อันนี้เตากำลังลงนะครับ อันนี้ถ้ามองเข้าไปผมเปิดไฟไว้
อืม
มันสว่างอยู่
เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายได้
ได้ครับได้
อืม
ถอยหลัง <laughs> มันจะได้
ครับ
ๆอืม
ลงง่ายๆ เพราะด้านในมันจะมี
อันนี้คือเตาใหญ่
ครับระวังหัวด้วยนะ
ครับ
ลุงพันธุ์เสี่ยงชีวิตแล้ว
อันนี้ ถอยลงได้เลย เอาเลยครับ ยืนได้สบายครับเตาเล็กถือว่าเป็นเตาใบใหญ่
อืม
ใหญ่มากๆ
ใส่แจกันแบบสูงๆเมื่อกี้ได้
ประมาณ400กว่าชิ้น
400กว่าชิ้นเลยค่ะเพื่อนๆเตานี้
อืมมา ยืม
ฟืนเยอะเนาะ
ใช่
ป๊าดเผาต่อเนื่องอีกต่างหาก
กว่างานมันจะแดงนะครับ
อืม
สีแดงเป็นสีแดงแบบแดงไฟแดงระวังนะครับ ฟังหลังเลยครับ อีกนิดนึงครับครับ
พีชีพมากคลิปนี้
หลายขั้นตอนนะครับกว่าถ้าจะเอา
อืมหลายขั้นตอนมาก
จริงๆมันต้อง ไล่กันเราไล่เราไปตั้งแต่การ หาดิน
อ๋อ
วัตถุดิบ
ๆอืม
นะกว่าจะได้แต่ละชิ้น
ใช่ครับกว่าจะเสร็จงานหนึ่งใบก็กว่าจะได้เข้าเตาเผาประมาณ1 เดือนถึง 45 วัน
อืม อ๋อกว่าจะได้
ขึ้นอยู่กับชิ้นงานครับถ้ายากหน่อยก็ใช้เวลาเยอะ
ค่ะ
อืม
กว่าจะเผามาอีกก็1 อาทิตย์
แล้ว
ถ้า
อย่างเราเผา400ใบ มีเสียหายไหมคะได้เราได้คืนมาแบบได้400ชิ้น
ส่วนมาก จะเสียน้อยนะครับสำหรับ
อืมแต่มีเสีย
อืม
มีครับมีบ้างประมาณสัก
อืมอืมอืม
95 ถึง 96% ที่ได้ดีนะครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อมันก็มีแตกมีอะไรบ้างเนาะ
แต่บางครั้งก็ 100% เต็ม
อ๋อเหรอคะอืม
ทางชิ้นงานไม่แตกไปจากการเราลงเนี่ยเอาลงก็ไม่ค่อยเสียนะครับเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
อืม
ประสบการณ์เรา
ทำมานาน
ทำมานานอืมครับ
ทำมานานแล้วเราต้องระมัดระวังครับ
ค่ะค่ะ
1,000เนี่ยโหถือว่าถูกมากเลยนะเพราะต้องเฝ้าต้องอะไรตั้งหลายวันมากเลย
ใช่ใช่ ใช่เราใช้ฟืนเยอะมาก
เออใช้ฟืนเยอะนะครับอืม
ใช่
อันนี้ 1,000สำหรับค่าเช่าแต่
ค่าเช่าเฉยๆ
ใช่ค่าเช่าเฉย
ฟืนก็ต่างหาก
ฟืนหาเอง
ๆถ้าฟืนหาเองนะครับ
ฟืนก็เจ้าของ
อืม
แต่ว่าถ้า เช่าแล้วก็ไม่มีคนเผา
อืม
ค่าแรงงานคนเผาก็ประมาณ 1,500
อ๋อ
ทั้งงาน
ทั้งงานคือจนกว่าจะเผา
1,500 จนเสร็จ
ค่าเช่า
จนเสร็จ
กระบวนการ
เตา1,000ค่าเฝ้ากัน
การเผาอีก 1,500
เนี่ยอีก 1,500
1,500
เออนั่นแหละ
สมมติว่าเผา5 วันก็เหมาไปเลย
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อืมนั่นแหละก็ถือว่าต้นทุนสูงเหมือนกัน
ต้นทุนสูงครับอันนี้คือ
ใช่ใช่
ครับ
เฉพาะนะครับเรายังไม่ได้ไปบวกพวกฟืนอีกฟืนก็ หนึ่งรถละ 1,500 5เที่ยวก็ 7,500 นะครับยังมีค่าเอาขึ้นเอาลงอีก
อืมโอ้
อ๋อ
อืม
ครับมัน
นี่แหละ
หลายขั้นตอนมากๆครับ
โอ้
เวลาเพื่อนๆซื้อก็จะต่อเยอะนะคะเพราะว่ากว่าจะออกมาได้ใบหนึ่ง
ครับเพราะว่า <chuckles> เนาะ เราเห็นสวยๆเนี่ย
เออ
แต่ราคาไม่แพงเลยนะถ้ามาเทียบกับขั้นตอนการผลิตเนาะ
ค่ะ เพราะว่า เป็นงานที่ยังต้องใช้แรงงานคนแล้วก็
อืม
หลายอย่างเนาะต้นทุน
เออหลายอย่างหลายอย่าง
ก็มาอุดหนุนกันค่ะที่ชุมชนด่านเกวียน
เรามาที่นี่เลยได้คุณได้ความรู้เนาะให้
ได้ความรู้ด้วย
มาดูมาชม
เพื่อนๆได้ฟัง
ใช่
มาดูมาชมได้ครับ
ครับ ถือว่าไม่แพงเนาะ
แล้วก็ ไม่แพงไม่แพงก็อย่าต่อเยอะนะคะถ้ารู้ขั้นตอน
อืม ครับ <laughs>
ค่ะต้องขอบคุณพี่อะไรคะคุยกันตั้ง
ครับสนั่นครับ
พี่สนั่นค่ะขอบคุณพี่สนั่นมากค่ะที่ให้
พี่สนั่นขอบคุณมากครับ
ความรู้กับพวกเรา
อืมครับ
ค่ะอย่างเดียวเลยพี่ก้อย
อืม
ขนาดกระถางยี700เขายังใช้เวลาตั้ง3คุณจะไปไว้ตรงไหน
ตรงตุ๊กตาไง
ตุ๊กตาไหน
ตุ๊กตาปั้นหน้าบ้านไง
แล้วคุณจะย้ายอีนั่นไปได้ไว้ไหน
ก็เอา บอลใส่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ มันก็จะยุบพื้นที่ใช่ไหม
สองยูทูบเบอร์ปรึกษากันนะครับ ว่าซื้อแล้วจะไปไว้ที่ไหน
ที่10 ไร่ของเจ๊ก้อย เอ๊ะ ถ้าทรงแบบนี้สวยเจ๊
ไม่มีที่ไว้คุณก็ไว้บนห้องนอนนะครับ
ดาดฟ้า คือมีปัญหาเนี่ยเคยอยู่ในที่ด่านเกวียนอยากได้นะคะเพื่อนๆแต่ปัญหาคือว่า แล้วจะเอาไปไว้ตรงไหน ลอตเตอรี่ก็ยังไม่ถูกที่ก็ยังไม่ได้ซื้อ <laughs> ตอนนี้ที่ตัดเล็บไปเยอะแยะเลยแต่ที่ดินเนี่ยยังไม่มี <laughs> ความอยากก็มีเป็นร่าน
เพื่อนๆเป็นส่วนที่เผาแล้วนะครับ
ก็เห็นอันเดียวนะนอกจาก ควายเนาะ ใช่
ก็รอคนที่มาสั่งออเดอร์ไว้มารับครับ สวยงามแต่นี่ก็คือยังประเภทยังไม่ใช่
แต่หมู่บ้านเขาน่าอยู่เนาะ
ไม่ได้ลงสีนะครับ
หมู่บ้านแบบร่มรื่นน่าอยู่อะ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในหมู่บ้านนะครับ คนในหมู่บ้านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมากครับ ยินดีที่จะให้ข้อมูลพวกเรานะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ ใบนี้เชฟก้อยจองนะครับ จะซื้อ มาไกลก็มาอุดหนุนกันนะครับ
ไม่ต้องห่ออะไรใช่ไหมคะ ขับไปขอนแก่นนะ
ครับไม่แก่ครับ
รับประกันแตก
เอาดิน
ก็ก้อยกลัวแตกก็ก้อยมานั่งในนั้นแหละ
เจ้านั่นแหละ
เข้ามานั่งข้างใน
เดี๋ยวไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวแซลมอนเข้าไปอยู่เอง แซลมอนไปอยู่
เป็นไง
นี่ค่ะมาช็อป
คู่หนึ่งไม่ 1,200เหรอ
อ๋อ
คู่หนึ่งอะไม่ได้เหรอ
เขาไปใส่อะไรก้อย
ใส่บัวเอ้ยใส่บอล
ใส่บอลเป็นนักฟุตบอลเหรอคะ
อ้าวไม่ใช่เอาเป็นองค์แมวเหรออุตส่าห์ดีใจแทนแซลมอนว่าแม่ก้อยจะซื้อองค์แมว โอ้ยแซลมอนอุตส่าห์ดีใจเดินสำรวจ จะปั้นให้เดี๋ยวปั้นให้ แซลมอนแกจะรอฝีมือแม่ก้อยไหม อ๋อ ขายเฉพาะดินใช่ไหมคะ
อ๋อดินขาย
อ๋อ อันนี้คือดินที่ขายให้กับที่เอาไปปั้น
จะเอาไปขาย
อย่างเป็นก้อนกองกองนี้กองละเท่าไหร่คะ
10 บาทครับหมายถึง
10 บาท
โอ้ก้อนละ10 บาท โอ้ยเตรียม
ก้อนละ10บาทเหรอคะ
อันนี้เพิ่นก็จะนวดไว้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
นวดเสร็จแล้วใส่ถุง
อ๋อนวดเสร็จก็ใส่ถุง
ก็คือเอาไปปั้นได้เอาไปปั้น ไปปั้นได้เลย
ครับ
ค่ะ ดินอันนี้นี่คนละอย่างกับดินปลูกบัวใช่ไหมคะ
อืม
ก็ปลูกได้บัว
อ๋อนี่ก็ปลูกบัวได้เหมือนกันเพื่อนๆค่ะ
แต่ก่อนก็ใส่ก็เพื่อ
อ๋อก้อนละ10 บาท
แล้วผมก็ผม15
อืม
บาทแต่ว่าผมอัพได้ที่
อ๋อค่ะ ของคุณลุงก็คือขายแต่ดิน
ตรงนี้เป็นขายส่ง คุณลุงจะขายแต่ดินและขายส่ง
แล้วอันนี้ทำเป็นอะไรคะนวดเหรอคะ
นวด
อ๋อ
ให้มันละเอียด
ให้มันละเอียด
โม่สองครั้ง
ค่ะ
นี่ครั้งที่ แล้วก็ใส่โม่อีกที่นึง
โอ้ ต้องนวด 2 ครั้งค่ะเพื่อนๆ
อืม
พอเราไปทำถุงเนี่ยผมเคยเสาอยู่โคโคน คือโรงงาน หมาเห็นหมาเห็นแมวหรืออะไรเนี่ยแมว
แมวค่ะ
ของผม8 ตัวนะ
โอ้ละคะทาสแมวเหมือนกันค่ะ
หมา2แมว8
เอ๊ะรู้สึกไปไหนก็เจอแต่ทาสแมวร้านก๋วยเตี๋ยวก็ทาสแมวก็ช็อปดินกลับบ้านค่ะเพื่อนๆเจ๊ก้อยจะไปปั้นหม้อปั้นไหเองค่ะหลังจากที่ไปทำคลิปเครื่องปั้นดินเผา งานนี้ เจ๊ก้อยจะปั้นเองเลย ยกเองด้วยนะไม่ง้อใครด้วยอยากได้มาก